เมื่อสักครู่นี้ปานชีวาได้เรียนท่านผู้มีเกียรติไปแล้วนะครับว่าวงที่จะมาบรรเลงเนี่ยเป็นวงเครื่องสายไทย จากภาควิชา
ดุริยางค์ไทย
ดุริยางค์ไทยนะครับแล้วก็มีการขับร้องโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่ง สองและสามนะครับก็คือเป็นเด็กม.ต้นทั้งหมดเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วปานชีวาร่วมร้องด้วยหรือเปล่า
ร่วมด้วยค่ะ
ร่วมด้วยเมื่อวานนี้ปานชีวานะครับซึ่งเป็นนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่กำลังศึกษาอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสเดินทางไปทำ เอ็ม โอ ยู นะครับหรือเป็นการเขาเรียกว่า พิธีลงนามข้อตกลง นะครับระหว่างวิทยาลัยนาฏศิลป์กับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีวันนี้ท่านผู้อำนวยการได้ให้เกียรติมาด้วยจำได้ไหมลูกรบกวนท่านผู้อำนวยการได้ยืนเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้รู้จักนิดนึงนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านผู้อำนวยการได้มาชมด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งถึงที่ศาลายาของเราเลย
ค่ะ
นะครับ เมื่อวานนี้ก็ พวกเราเนี่ยเอาการแสดงต่างๆนะครับไปทำการสาธิตไปแนะแนวให้กับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ได้ชมกันเพื่อจะได้สนใจแล้วก็ อยากจะมาเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
ค่ะ
ปีที่สี่ และก็ถ้าจบม หก แล้วก็ต่อปริญญาตรีได้ เมื่อวานหนูไปโชว์เพลงอะไรนะ
เต่างอยค่ะ
ไปโชว์เพลงเต่างอยนะครับ
ค่ะ
ไปโชว์เพลงเต่างอยโอ้โหที่ที่นั่นเขาชอบมากเลยครับนะฮะถึงขนาดกันลุกขึ้นเต้นเลยทีเดียว นะครับแล้วก็ พี่ๆที่ไปร่วมนะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย อยากจะให้ระหว่างนี้ที่กำลังรอเนี่ย เห็นว่าหนูมีความสามารถมากมายหลายอย่างออกรายการด้วยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้มีรายการอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดตอนนี้ค่ะที่สามารถติดตามได้ค่ะตอนนี้ประจำอยู่ทางช่องเจ็ดรายการชุมทางดาวทองค่ะก็สามารถติดตามได้ทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงสี่สิบห้าค่ะ
โอ้สามารถเข้าไปดูผลงานได้แล้วมีช่องด้วยไหมช่อง
ก็ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองค่ะชื่อช่องว่าปานชีวา Channel ค่ะ
ปานชีวา Channel นะครับท่านผู้ปกครองที่ชมอยู่ตรงนี้หรือว่ารับชมไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้สามารถเข้าไปดูผลงานของหนูได้
ได้ค่ะ
เอางี้ระหว่างรอยังไม่เสร็จเลยจริงๆขอสักหนึ่งเพลงอยากจะโชว์เพลงอะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านผู้มีเกียรติที่ชมอยู่สักเพลงหนึ่งครับ อ่ะเชิญเลยครับ
มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่งคมคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตา พี่ริ้วขี้เร ไม่เรียมเร โสภา อยากมีผิวขาวมันนา ฉะไหน เกิดมาเป็นคนผิวดำ มองดอกลั่นทมหัวใจยิ่งตรง ไม่ไหวเว้น ว่าง หันมองหน้าต่าง มืดมนเพราะฝน พรำ ฟ้ายังร้องไห้ ร่ำครวญคลายระกำ โอ้ใคร น้อใครช่างทำให้ฟ้า ระกำช้ำจนร้องไห้
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เมื่อกี้ทำเสียงอะไรครับ
ไก่ครับ
ทำเสียงไก่นะฮะคนนี้เป็นทำเสียงไก่อ้าว
สวัสดีครับ ผมนายภูผาบุญเลิศชื่อเบียร์ครับ อยู่ชั้นปวชหนึ่งทับสามครับ จะทำเสียงนกกาเหว่าครับ
นกกาเหว่า ต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมนายกพลนนยุทธ อยู่ชั้นปวชสองทับสอง เป่านกอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปขอจะยกเซ็นเซอร์ลูกศิษย์ผมตื่นเต้นมาก ตัดตัดเดี๋ยวเซ็นเซอร์ออกนะครับฝ่ายเทคนิคนะครับ เป่าเสียงอะไรลูกเมื่อกี้
เป่านกมรดกครับ
นกมรดกรู้จักนกมรดกไหม
ไม่รู้จักค่ะ
เคยได้ยินค่ะ
กางเขนเดี๋ยวก่อนมีกางเขนตัวหนึ่งกางเขนมานี่ก่อน ไม่เป็นไรกางเขนขึ้นมานี่ก่อนครับอันนี้สารภาพต่อหน้าสื่อมวลชน เป่ากางเขนเสร็จเครื่องดนตรีหลวงพังนะฮะผอครับผอครับเดี๋ยวเรียกไปสอบสวนด้วยนะครับ ทำเครื่องหลวงพังใช่ไหมลูก
เป่าคุยครับ
เป่าคุยแล้วทำเสียงนกอะไร นึก นึกแล้วแล้วอยู่ไหนของที่เสียหายพอจะได้เห็นเดี๋ยว จะได้รายงานถูกใครทำพัง ไม่เป็นไรคือของของของอายุเป็นร้อยปีแล้วก็พังได้นะครับเอาเดี๋ยวทำเสียงให้ฟังหน่อยว่ามีเสียงอะไรบ้าง ท่านท่านท่านผู้มีเกียรติครับอันนี้คือเครื่องดนตรีที่เราทำเรียนเสียงสัตว์เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับอันนี้เสียงอะไรขออีกทีหนึ่ง
ไก่ครับไก่
อ้าวเดี๋ยวลองฟังเสียงไก่กันนะครับ ทำยังไง
เด้อ
เหมือนไหมครับขอขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อันนี้ไก่ตัวผู้หรือไก่ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
แล้วอ่ะแล้วถ้าเป็นตัวผู้ตัวผู้บอกไงตัวผู้บอกไง หัวไวมากคือเสียงต่ำเหรอตัวผู้เสียงต่ำตัวเมีย เอาใหม่ตัวผู้ ใช้เวลานานสากลต้องจัดหลุม ตัวเมียตัวเมีย ตัวตัวผู้กับตัวเมียผสมกัน นายเจ๋งมากโอเค อ้าวต่อไปอันนี้อันนี้อะไรลูก
ว่าวครับกับ
นกกาเหว่าขอฟังเสียงนกกาเหว่าหน่อยครับ อย่างเงี้ยเหรอแค่นี้เหรอนกกาเหว่า อันนี้นกกาเหว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัว ไม่รู้ครับ
ไม่มีเพศ โอเคเหมือนนะครับเหมือนกาเหว่าไหมครับเหมือนนะครับอ่าต่อไป สุดท้ายอันนี้อะไรครับ นกอะไรนะลูก
นกมรกตครับ
นกมรกตที่ไหน นกมรกต นกไม่มีนกมรกตอันนั้นน้ำมันพืชนะลูกนะ อันนี้นกอันนี้นกไม่น้ำมันพืชใจเย็นอ่ะลองเป่าโชว์หน่อย ผมผมถามคุณครูนิรมนก่อนพอดีคุณครูนิรมนนั่งอยู่ด้วยเป็นผู้เชี่ยวชาญคุณครูออกเสียงถูกไหมครับนกเสียงนี้ฮะ ไม่ถูกเหรอครับหรือว่าใกล้เคียงไหมฮะ ใกล้เคียงนะฮะแต่แต่ครูบอกว่ายังไม่ถูกใจขออีกสามที อ่าได้พอบอกผ่านพอบอกผ่านเกรดสี่วิชาเครื่องสาย เด็กๆคือจริงๆแล้วเป็นเอกอะไรลูก อ๋อพวกนี้คือเป็นปี่พาทย์นะครับจริงๆปี่พาทย์แต่เครื่องสายไทยเนี่ยให้มาช่วยเป่า ทำเสียงนกนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ นี้ด้วยนะครับ